เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ HereHuad Channel นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมาตีบวกแปดกันนะครับ อยากรู้แล้วสิว่าจะเป็นตัวอะไรนะครับ จัดไปครับอู้ตื่นเต้น <laughs> มา นี่เลยครับตัวที่เราจะตีบวกแปดกันนะครับ เป็นควนมานูเอลมาเต้เฮ้มาต้าเฮ้ถูกแล้วนะ มา สามแสนแต้มครับผม ก็พอแน่นอนครับสามร้อยล้านนะ ฮู้เจ็ดบวกห้าครับ มาติดฉลองแพทใหม่หน่อยครับ ตัวนี้นี่ ตีบวกตัวแรกในแพทใหม่เลยนะ มา ลุยกันเลยดีกว่าครับ อัปเกรดไปเลย มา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  อู้ตื่นเต้น <laughs> อยากได้บวกแปดเหลือเกิน ขอให้ติด ขอให้ติดนะมาต้า ถ้าเกิดติดนี่ขอให้แมนยูของนายนี่เจริญรุ่งเรืองเลยนะ มา มาต้า ขอต้อนรับเข้าสู่ทีม ไปเลยครับ อัปเกรดไปเลย มาแต้ มาต้า โอ้ย มาแตก โอ้โห ทำไมไม่ติดให้กันหน่อยแล้ว โอ้ มาต้า มาแตกซะแล้ว ไป กูคือบวกเจ็ด สุดยอดไปเลยครับ กูได้บวกหนึ่งครับ สุดยอดไปเลย กูอีกครั้ง มา เป็นไรแต้มเราเหลือเยอะครับ มา บวกเจ็ด บวกเจ็ด โอ้โห มันเปลืองแต้มทำไมวันนี้ โอ้โห เซ็ง <laughs> โอเคครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกัน บ๊ายบาย <laughs>